สืบนครบาล รวบบัญชีม้า แก๊งคอลเซ็นเตอร์ อ้างเป็นตำรวจหาดใหญ่ หลอกว่าเกี่ยวกับฟอกเงิน ให้โอนตรวจสอบสูญเงิน หนึ่งล้านห้าแสนบาท ตามนโยบายของพลตำรวจเอกกิตติ์รัฐ พันธุ์เพ็ชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจโทธัชชัย ปิตะนีละบุตร ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจโทธิติแสงสว่าง ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ให้ปราบปรามกลุ่มเครือข่าย องค์กรอาชญากรรมทางออนไลน์ ที่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โดยกองบังคับการสืบสวนสอบสวน กองบัญชาการตำรวจนครบาล ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ให้เร่งทำการสืบสวน ติดตามจับกลุ่มขบวนการโทร แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่จากบริษัท เอ ไอ เอส โทรศัพท์ มาลวงผู้เสียหายอ้างว่าผู้เสียหายเคยลงทะเบียนเปิดใช้งานเบอร์โทรศัพท์ของบริษัท เอ ไอ เอส สาขาหาดใหญ่ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดฐานฟอกเงิน จากนั้นได้มีการลวงทำทีให้ผู้เสียหายติดต่อทางไลน์กับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.หาดใหญ่ จากนั้นได้ปรากฏไลน์ชื่อบัญชี สถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่ เข้ามาที่ไลน์ส่วนตัวของผู้เสียหาย และได้มีการส่งข้อมูลหน้าหมายจับของศาลอาญากรุงเทพใต้ ชื่อสกุลของบุคคลหนึ่ง ซึ่งผู้เสียหายไม่เคยรู้จักค่ะ พร้อมกับได้ส่งข้อมูลบัญชีธนาคารกรุงเทพสาขาหาดใหญ่ และภาพถ่ายทะเบียนราษฎร์ของผู้เสียหาย ให้ผู้เสียหายทราบ แล้วได้มีการแจ้งว่าผู้เสียหายมีส่วนพัวพันกับคดีฟอกเงิน ซึ่งต้องให้ผู้เสียหายโอนเงินไปทำการตรวจสอบบัญชีและลงประจำวันไว้เป็นหลักฐาน ก่อนจะเปลี่ยนมาโทรผ่านไลน์พูดคุยกัน จนผู้เสียหายหลงเชื่อโอนเงินจากบัญชีธนาคารต่างๆของตนให้ตรวจสอบจำนวนถึง สิบ ครั้งค่ะ รวมเป็นเงิน หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นหกพันเก้าร้อยแปดสิบสาม บาท ต่อมาเมื่อผู้เสียหายโอนเงินจนครบทุกบัญชีที่ตนมีแล้ว ได้ตรวจสอบข้อมูลที่คนร้ายซึ่งแอบอ้างส่งข้อมูลมาให้ทราบทางไลน์ พบว่าบัตรประจำตัวข้าราชการตำรวจที่คนร้ายส่งมาแอบอ้าง มีการลบด้วยปากกาแดงที่เลขประจำตัว และได้มีการโทรศัพท์ปรึกษากับเพื่อน จึงทราบว่าตนนั้นถูกหลอก จึงเดินทางเข้าร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนสน.ทุ่งมหาเมฆ ให้ดำเนินการคดีกับคนร้ายค่ะ ต่อมาศาลอาญากรุงเทพใต้ได้พิจารณาอนุมัติหมายจับนางสาวณัฐสุดาอายุ ยี่สิบหก ปี หนึ่งในบัญชีม้าที่คนร้ายใช้ก่อเหตุตามหมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้ ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกง โดยแสดงตนเป็นคนอื่นและโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวง และนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอม ไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จค่ะ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่บุคคลหนึ่งบุคคลใด เปิดหรือยินยอมให้บุคคลอื่นใช้บัญชีเงินฝาก บัตรอิเล็กทรอนิกส์ หรือบัญชีอิเล็กทรอนิกส์ของตน โดยมิได้มีเจตนา ใช้เพื่อตนหรือเพื่อกิจการที่ตนเกี่ยวข้อง ทั้งนี้โดยประการที่รู้หรือควรรู้ว่าจะนำไปใช้ในการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือความผิดทางอาญาอื่นใด เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับมอบหมายให้รีบทำการสืบสวน เพื่อติดตามจับกุมตัวผู้ร่วมขบวนการที่ถูกออกหมายจับดังกล่าว มาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้โดยเร็ว ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ได้ร่วมจับกุมตัวนางสาวณัฐสุดาอายุ ยี่สิบหก ปี อยู่จังหวัดชลบุรี ตามหมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้ ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นคนอื่นและโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวง และนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอม ไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนค่ะ โดยสามารถจับกุมตัวได้ที่บริเวณหน้าบ้าน หมู่บ้านสระแก้ว วิว ตำบลพระประโทน อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ในชั้นจับกุมให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาโดยให้การว่าตนเรียนจบชั้นป หก ในพื้นที่จังหวัดชลบุรี จากนั้นในช่วงอายุประมาณ ยี่สิบสอง ปีได้มาทำงานเป็นพนักงานประจำร้านสะดวกซื้อในพื้นที่เมืองนครปฐม ต่อมาเมื่อช่วงประมาณเดือนมกราคมตนประสบปัญหาขาดสภาพคล่องทางการเงิน เนื่องจากลูกของตนไม่สบาย จึงได้หาช่องทางเพื่อหาเงินมาใช้จ่าย ได้มีเพื่อนซึ่งไม่สนิทได้ติดต่อมาให้ตนไปทำงานที่ปอยเปตประเทศกัมพูชา แต่ตนก็ตอบปฏิเสธไป เนื่องจากต้องอยู่ดูแลลูกที่ไม่สบาย ตนจึงได้คิดหาวิธีการหาเงินโดยที่ไม่ต้องห่างจากลูก จนได้เจอเพจรับซื้อบัญชีธนาคาร ชื่อว่ารับซื้อบัญชีธนาคาร จึงได้เกิดความสนใจ และก็ติดต่อไปยังบุคคลที่โพสต์ดังกล่าวค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้นำตัวนางสาวณัฐสุดานำส่งพนักงานสอบสวนสน.ทุ่งมหาเมฆเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย ทางด้านพลตำรวจตรีธีรเดชได้กล่าวแจ้งเตือนภัยไปยังพี่น้องประชาชนว่าในสังคมปัจจุบันมิจฉาชีพมีเล่ห์เหลี่ยมกลโกงมากมายหลายรูปแบบขอให้ประชาชนได้โปรดใช้สติในการใช้ชีวิตในสังคมอย่าหลงเชื่อกลโกงต่างๆของมิจฉาชีพ ที่มีอยู่มากมายอีกทั้งแจ้งเตือนให้ระมัดระวังการถูกหลอกให้เปิดบัญชีม้าอย่าให้บัญชีธนาคารหรือเปิดบัญชีให้บุคคลอื่นนำไปใช้โดยเด็ดขาดมีอัตราโทษหนักคือต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับหากไม่แน่ใจหรือสงสัยว่าบุคคลที่เข้ามาเสนอผลประโยชน์นั้นจะเป็นมิจฉาชีพหรือไม่ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจสอบหรือแจ้งเบาะแสการกระทำความผิดมายังเพจสืบสวนนครบาล ไอ ดี เอ็ม บี ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ News24 สถานีประชาชน พลดาสุวรรณรายงาน